ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณครับ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้ง อยู่กับผม mystyle marvel คนเดิม และแล้วอนิเมะเรื่อง Shadow House ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 10 ณ ปัจจุบันแล้ว สร้างความปวดตับให้กับท่านผู้ชมบางรายไปพอสมควร อย่างนั้นตอนนี้อนิเมะเรื่องนี้ก็ได้เฉลยปมของเนื้อหาสำคัญแห่งตระกูลเรือนเงาแห่งนี้ได้รู้ในท้ายที่สุด จะมีอะไรบ้างนั้นไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ข้อแรกครับกาแฟ ไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้จริงๆ หลังจากเอมิลิโกะและคนอื่นๆ ได้ผ่านพิธีประกาศตัวแล้ว ได้มีการต้อนรับผู้ที่ผ่านพิธีประกาศตัวนี้มา โดยการให้พวกเขาเหล่านั้นดื่มกาแฟ ซึ่งเป็นตุ๊กตามีชีวิตที่ดื่ม และเมื่อดื่มเข้าไปแล้ว ตาของพวกเขาจะเปลี่ยนสีและถูกครอบงำในท้ายที่สุด โดยกาแฟนี้เป็นกาแฟวิเศษสมกับเขม่าของท่านปู่ผู้ยิ่งใหญ่เอาไว้ แปลว่าท่านปู่ผู้ยิ่งใหญ่นั้นมีความสามารถในการสั่งให้ตุ๊กตามีชีวิตเชื่อฟัง และทำตามคำสั่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแต่นี้เพื่อป้องกันการก่อกบฏที่อาจจะเกิดขึ้นในตระกูล Shadow House จำเป็นต้องใช้กาแฟที่ผสมกับเขม่าของท่านปู่ผู้ยิ่งใหญ่เอาไว้ตุ๊กตามีชีวิตเหล่านี้ปฏิบัติหน้าที่โดยไม่มีข้อยกเว้น และไม่สงสัยในตระกูล Shadow House นั่นเองครับ ข้อต่อมาครับเชอรี่ อย่างที่เราเห็นในตอนนี้ครับ แม้ลามูช่วยเชอรี่ได้ก็ตาม แต่สุดท้ายแล้วเชอรี่ร่างกายก็สลายลงไป ถือว่าเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยครับ ลามูพยายามออกเดินทางไปแทบตาย แต่สุดท้ายแล้วก็ช่วยท่านเชอรี่ไม่ได้ จากคำบอกเล่าของเอ็ดเวิร์ดครับ เอ็ดเวิร์ดบอกว่า โดยปกติแล้วท่านเงาแต่ละคนถูกสร้างจากสิ่งมีชีวิตที่ชื่อว่าโมบ แล้วโมบแต่ละตัวจะทำการเลียนแบบมนุษย์หนึ่งคน จนกลายเป็นท่านเงาที่เราเห็น และถ้าหากท่านเงากับตุ๊กตามีชีวิตไม่สามารถเข้ากันได้ ร่างกายจะค่อยเสื่อมสลายเพราะบุคลิกที่ไม่มี อย่างที่เราเห็นจากลามูและเชอรี่ ร่างกายของเชอรี่แหลกสลายลงไปทีละนิดทีละนิด น้ำเสียงค่อยเบาลง ร่างกายเริ่มแหลกสลาย จนสุดท้าย เธอก็จากไป ข้อต่อมาครับ ลามู สำหรับท่านผู้ชมที่สงสัยนะครับ ว่าถ้าหากลามูเสียท่านเงาของตนเองไปแล้ว เธอจะไปไหนต่อ คำตอบของผมก็คงไม่พ้นตุ๊กตาปิดหน้านั่นแหละครับ ตุ๊กตาปิดหน้าครับ ตุ๊กตาปิดหน้า คือตุ๊กตามีชีวิตที่สูญเสียเจ้านายไป ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ตุ๊กตาปิดหน้าจะสวมชุดคลุมสีดำทำหน้าที่คอยรับใช้ และทำหน้าที่ทำความสะอาดทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่ตุ๊กตามีชีวิตไปจนถึงอาคาร และนั่นคือสิ่งที่ลามูต้องเป็นนั่นเองครับ ข้อต่อมาครับโมฟ พระเจ้าช่วย กาฝากอะไรเลียนแบบคนได้ครับเนี่ย เป็นสิ่งมีชีวิตกาฝากที่ถูกสร้างขึ้นโดยท่านปู่ผู้ยิ่งใหญ่ เพื่อให้มาเลียนแบบมนุษย์ และสร้างเป็นร่างที่เรียกว่าท่านเงาขึ้นมา และถ้าหากท่านเงาหรือโมฟนี้มีความเข้ากันกับตุ๊กตามีชีวิตมากพอ ผ่านบททดสอบที่เรียกว่าพิธีกรรมเปิดหน้า เรียนรู้ซึ่งกันและกันมากเท่าไหร่ ก็จะสามารถรวมร่างกันได้ ร่างที่เป็นท่านเงา ก็ยังอยู่ แต่ร่างที่เป็นตุ๊กตามีชีวิตจะหายไป ท่านเงานั้นจะได้รับใบหน้ามาแทน ทำให้ไม่ว่าไปไหนมาไหน ท่านเงาก็ไม่จำเป็นต้องพกตุ๊กตามีชีวิตไปตลอด ข้อต่อมาครับ ชุด Portrait ตุ๊กตามีชีวิตที่ผ่านการเปิดเผยใบหน้าแล้ว ชุดที่เรียกว่าชุด Portrait เทรสที่แปลว่ารูปคน การใส่ชุดนี้หมายความว่าตุ๊กตามีชีวิตและท่านเงาผู้นั้นได้ผ่านบททดสอบที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ระหว่างตุ๊กตามีชีวิตและท่านเงาขึ้นมาได้ และเมื่อตุ๊กตามีชีวิตใส่ชุดนี้ จะต้องทำตัวเพื่อแสดงหน้าตาและท่าทางของท่านเงาเพียงเท่านั้น ไม่สามารถแสดงอารมณ์ส่วนตัวได้ ข้อต่อมาครับแมรี่โรส แมรี่โรสคือท่านเงาของโรสแมรี่หัวหน้ากลุ่มของเอมิลิโกะนั่นเองครับ ผมค่อนข้างตกใจกับเสียงของท่านแมรี่โรสมากเลยครับ เพราะตอนที่ผมอ่านมังงะ คิดว่าเสียงของแมรี่โรสจะดูสาวกว่านี้เยอะ แต่พอฟังเสียงของแมรี่โรสจริงๆเข้าไป โอ้โห นี่มันป้าชัดๆ
マリーローズだよ。顔はすでに仲良くさせてもらっているね。
อย่างที่เราเห็นเลยครับ ว่าความเข้ากันของแมรี่โรสและโรสแมรี่นั้นสูงมาก และแมรี่โรสมีความสามารถพิเศษเรื่องการเต้นระบำ อีกทั้งเธอยังบอกอีกว่า ไม่ว่าเคสจะมีปัญหาอะไร หรืออยากรู้อะไรก็ตามแต่ แมรี่โรสคนนี้จะเป็นผู้สอนให้เอง ข้อต่อมาครับ สังคมของตระกูลชาโด อย่างที่เราเห็นครับ เมื่อมีการคัดคนที่ไม่เอาไหนออกไป แทนที่ตุ๊กตามีชีวิตคนอื่นจะเสียใจรู้สึกแย่ กลับกลายเป็นว่าทุกคนกลับดีใจ และโห่ร้องออกมา เห็นได้ชัดเลยครับว่าสังคมของตระกูล Shadowshouse มันน่ากลัวเป็นอย่างมาก ต่อให้ตลอดทางที่ผ่านทางมา จะเป็นเพื่อนที่ดีกันมากแค่ไหน แต่สุดท้ายถ้าถูกคัดออก ก็จะดูถูกและเหยียดหยามนั่นเองครับ ต่อมาครับ พลังของเคส และท้ายที่สุดครับ เราก็ได้เห็นแล้วถึงพลังของเคส ในตอนที่เคสและเอมิลิโกะกำลังตกลงมา จับเอมิลิโกะเอาไว้ และสร้างปีกเขม่าออกมาท้ายที่สุด กลายเป็นฉากที่เราเห็นณปัจจุบันนี้ ชัดเลยครับว่าณตอนนี้พลังของเคสอยู่สูงมาก ทั้งสามารถควบคุมเขม่าจากระยะไกลได้ สามารถฉีดออกมาด้วยแรงมหาศาลได้ แถมยังบินได้อีกต่างหาก เรียกครับว่าท่านเคส เป็นท่านเงาที่มีความพิเศษกว่าท่านเงาคนอื่นๆอาจรที่มีพลังเขม่าอันมหาศาลก็ไม่สามารถควบคุมได้เยอะเหมือนเคสที่เราเห็นณตอนนี้ เห็นได้ชัดเลยครับว่านี่เป็นหนึ่งในผลสำเร็จจากพิธีประกาศตัวในครั้งนี้ มาถึงข้อสุดท้ายของเรา ฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาครับ จากพิธีประกาศตัวได้จบลง บาบาร่าบอกให้ทุกคนไปรอที่สวน และเตรียมพบกับท่านปู่ผู้ยิ่งใหญ่ ในขณะนั้นที่เคสจอห์นกำลังรอการโผล่มาของท่านปู่ผู้ยิ่งใหญ่อยู่นั้น ได้ทำการส่งของบางอย่างลักษณะคล้ายผ้าเช็ดหน้า ส่งให้ที่มือเคสและพยายามจะบอกอะไรบางอย่าง บางทีนะครับ ในฉากนี้อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์ของสตูดิโอนี้ก็เป็นได้นะครับ และอีกอย่างครับ ผมอยากจะบอกไว้เลยว่า ในฉากห้องรับแขกครับ ท่านผู้ชมอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยมีอะไรมากใช่ไหมครับ แต่ผมบอกไว้เลยนะครับ ตุ๊กตามีชีวิตที่เราเห็นทุกตัวในฉากนี้มีบททุกตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะคนที่ทรงผมสีขาวคนนี้เขาเป็นใครและทำหน้าที่อะไรนั้น ไว้ผมบอกในคลิปหน้าๆดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้คนที่ดูแต่อนิเมะโดน spoil โอเคครับท่านผู้ชมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ สำหรับท่านผู้ชมที่ไม่ได้อ่านมังงะมาก็ขอแสดงความเสียใจด้วยครับ ตับท่านได้แตกสลายไปที่เรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความเสียใจแด่ผู้ที่ตับแตกไปแล้วด้วยนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงครับ มันไม่แย่ขนาดนั้นหรอกครับ คอนเทนต์ใหม่ของผมที่ชื่อว่า My Style Anime List ข้อมูลทำการรวบรวมเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะทำคลิปในพรุ่งนี้แน่นอน ถ้าเป็นไปได้และไม่ติดธุระอะไรนะครับ และสำหรับวันนี้คลิปจบแล้วครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีครับ